นอนไว้ก่อนนะครับ นอนลงก่อน ล็อกได้ต้องดูว่ามัน ตรงกันหรือเปล่านะครับ ตรงล็อกหรือเปล่ามันล็อกไว้อะช่างคนอื่นเขาทำมาให้เรามาแก้ แล้วเรามาดูกันว่าตัวไหนมันเสียกันแน่ผมว่าคิดว่าตัวนี้80%เนี่ย ตัวนี้แหละครับ คือมัน ล็อกไม่อยู่มั้งเนี่ย แกนนะ มันเลยไม่หมุนไม่ปัด แกนตัวนี้ปัญหามัน ครับ เราต้องคลายออกก่อนแก้ไขใหม่ ถึงจะได้